สวัสดีครับ วันนี้เข้ามา พบกับช่องเล็กๆของเรานะครับ ช่องซุปเปอร์โอนะครับ นี่พามาดูเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เวฟ R ใส่กล่องโซนะครับ ตัวนี้ นี่เวฟหัวแหลม ใส่กล่องโซนิกตัวเก่านี่ รหัส เค จี เอช เก้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นโซตัวเก่า จะดูกล่องได้จากตรงนี้จะเป็นเลขเก้าสิบถ้าเป็นกล่องตัวใหม่จะเป็นอ่า ลบหกสิบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะ ที่สามนะครับถ้าเป็น กล่องตัวใหม่เนี่ย มันจะเป็นที่ หลังจากที่หกไปเลยนะครับถ้าเป็นกล่องตัวเก่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับตรงนี้ นี่ตรงไหนวะ นี่นะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะ พามาดูวิธีใส่นะครับอาจจะพามาดูอะไรก่อน ตัวนี้เป็น กล่องของ เวฟ R นะครับหัวแหลมแล้วก็ แถบ แม่เหล็กนะครับตรงนี้เป็นแถบสั้น แล้วก็เวฟ R เนี่ย มันสามารถใส่กันได้เลยนะครับพวกตรงปลั๊กมันตรงนี้เหมือนกันกับกล่องโซสีขั้วเลยนะครับ ไม่ต้องไปถอดอะไรมากนะครับ มันก็ใส่กันได้เลยแหละ ไม่ต้องไปถอดเหมือนพวกเวฟ S หัวเถิงนะครับตรงนี้ ถ้าจะใส่กล่องโซ นี่ใส่กันได้เลย ก็ ถ้าจะใส่กล่องโซเนี่ย มันจะต้องใส่เป็น จานอของเวฟ S นะครับอันนี้เอาของเวฟ R ของเดิมให้ดูมันจะเป็นแถบสั้น ที่จริงก็มีของเวฟ S อยู่นะครับแต่ไม่ได้ถอดจากรถมาให้ดู ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมาข้างหน้าอีกนะครับ รู้สึกว่าถ้าใส่กล่องโซ่ไปเนี่ยไฟมันจะแก่กว่ากันอยู่นี่ก็ ไปสลับ เอ้ยไปขยับเอานะครับขยับแถบพันเซอร์เอา ตัวนี้นะครับถ้าจะใส่เป็นของถ้ารถเนี่ยของที่จะใส่เนี่ยเป็นกล่อง อ่า เอ้ยถ้ารถเป็นสตาร์ทมือก็ เวฟ R เนี่ยเป็นสตาร์ทมือก็ใส่ของเวฟ S เป็นสตาร์ทมือนะครับจานไฟตัวนี้ ถ้าเวฟ R เป็นสตาร์ทตีนก็ใส่ของเวฟ S เป็นของสตาร์ทตีนนะ ตัวนี้นะครับ พันเซอร์ของกล่องตัวเก่าเนี่ย จะต้องกลับ กับพันเซอร์นะมันจะมี สายขั้วบวกขั้วลบสองฝั่งนะครับก็ เดี๋ยวจะหามาให้ดูอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยไม่ต้องสลับนะครับ เพราะว่ามันใช้สายกาวร่วมกันนะของกล่องตัวใหม่ มันก็ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้ สลับนะครับ ก็ นี่รหัสของกล่องเวฟ R ไม่มีเดี๋ยว จะหากล่องเวฟ R เอ้ย จานไฟของเวฟ S ไม่ดูมากเลย ตรงนี้มันจะยาวกว่ากันนะครับ แล้วก็ มันก็มันก็มีแค่นี้แหละครับมันไม่ได้ใส่อะไรยุ่งยาก ไปแกะไฟออนก็ไปขยับแถบพันเซอร์เอา นี่นี่ กล่องโซนิก นะครับ ไม่รู้สึกว่าของตัว ใหม่ ตัวนี้จะเป็น เค จี เอช เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ตัวนี้จะเป็นหกสิบขีดลบนะครับตรงหน้าหกสิบของกล่องตัวใหม่อันนี้กล่องตัวเก่านะ ก็นี่กล่องแท้ ทั้งสองถ้าใครหากล่องตัวนี้อ่าก็สำหรับอยู่กับผมก็มีนะครับ ทักเฟซซูเปอร์โอมาเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเฟซให้ ก็มีของพร้อมตลอดนะครับถ้าใครอยากได้จริงๆมีทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะ ก็ ถ้ากล่องเวฟ S ไม่น่ามีนะครับ ก็แค่นี้ มีอะไรมากครับ ไปละ